ครับ พี่น้องครับ มื้อนี้สายๆครับเกือบๆที่เที่ยงครับมาต่อนก อยู่ทาง เลยบ้านป่าเป่าใหญ่ครับเลาะแถวดงเย็น ต่อเขตกันเนาะอำเภอบ้านดุงนั่นแหละครับ ตำบลดงเย็นครับตำบลบ้านม่วง มาน้ำกันสามคนครับอาจารย์สมพรอยู่พุ่น กับท่านร่องทางเขามาพุ่น ท่านร่องออกมาสามตัวอาจารย์สมพรมาสองผมออกมาหนึ่งครับ เจ้าเรียกคำคู่คำนี่ใส่ไว้นี่ครับนี่ นี่ในต้นเสียกนี่ครับ นี่ ใส่เลยวังหานาที่นี่ละบ่ในปากจักคำแขะหลายดินอาปากจังปางยังปางอยู่ครับ เพิ่นนี่อยู่ในป่าบ่เคยใส่เด้อพี่น้อง จักสิขันให้บ่ขัน ลองเบิ่งครับ บ่ขันก็สิถาหมู่เมื่อพอหมู่คือเก่าละมื้อแลง ใส่ไว้ป่าอยู่ข้าก็สิไปเซาอยู่เถียงพุ่นครับพุ่น มีเถียงหนึงอยู่หั่น นั่น ใส่ไว้นี่ละ มีนกขันจักตัวบ่บ่หันมีจักตัวอยู่ เอา ขันเด้อคู่บาย มาไกลครับป่านนี่ เนาะ ทรงซ่องกฐินกับพึ่งแล้วครับสามบ้าน เอาไปรุ่นอยู่เถียงบุญละครับป่านนี่ขันบ่ขันพี่น้อง เออขันบ่ขันนี่อุกเลยล่ะ เอาครับพี่น้อง
หมูบ้านใส่ไว้หั่น
ผมใส่ไว้หัน บ่มีนกมาจักตัวครับบัดแปวลงมา ไม่สาวผ้าลูดอีกแล้วไม่สาว บานนี้ยายไม่ใส่ไปต้นเสียกต้นนี้ครับนี่ขางอุ้มนี่ บ่นั้นปากจักคำอยู่ เจ้า เนี่ยคำคู่คำตกใจดิบุครับ คุณท่านร่องกำลังมา เป็นยังไงบุนี่ เอาบานนี้อ้ายใหญ่ก็มาแล้วครับเพิ่นมาซะพุ่น นี่ครับ อาจารย์สมพร
สวัสดีครับ
เป็นไง
ได้แต้มหนึ่ง
โอ้คือหมานเดี๋ยววะ เจ้าเพชรบ่
เก็บบ้างใช่
เจ้าเพชรวังชัย โอ้ยมาแล้วพี่น้องมันอยากมืดแน่เนาะบ่แกล้งเว้ยอ้ายมาพี่ดู เป็นไง นี่พี่น้อง จานสมพรจัดแล้วครับเจ้าเพชรวังชัยหนึ่งแต้มปะทัวนกผมจะกี่ปากว่าปากแล้วหลุดบานนี่สุดยอด อ่านี่ท่านรองครับ
สวัสดีครับอาจารย์ครับ
เป็นไดสามตัว
ตอนหนึ่งเข่าเถียงอยู่ตอนหนึ่งคู่อยู่จักเลขบอกนั่นตอนหนึ่งคู่
ท่านมีแต้มไป เลยบ่เฝ้า
คู่ใช่แล้ว
เออหมู่บ้านนี้เรื่องไหนก็คือได้คักแค่สองแต้ม
โอ้ขักอยู่หมู่บ้านฟุกครับอาจารย์
โอ้ยปวดจะไว้ผมผมเมื่อบ้านก่อนจัดผู้เดียวสองแต้มไป
ฟุกครับฟุก
ฮะ รุ่นครับของผมยังบ่ปากอยู่แต่มันหลุด
ของลุงใหญ่ไปเลยเนี่ยก็ยังเจิมได้เนี่ย
อืม เจิมแล้วเจ้าเพชรวังชัย
อืมเจ้า
สุดยอดเลยแต้มหนึ่ง หมู่บ้านบ่ได้บ่
เขาไถบ่บ่ได้
เออ งูขันแล้วขันแล้ว โอ้ยว่ามันสิบ่ขันให้พี่น้อง <laughs> ครับพี่น้อง หลังจากพากันมาตุ่มโฮมกันแล้วก็กินข้าวกินหยังแล้วก็ ท่านร่องก็ไปยามนกครับบันยายสมพรก็ไปยามนกเพิ่นมาหลายผู้ละหลายตัว ของผมมีนกเสียงใหญ่สองกูกมานี่บ่เข้าครับ นี่ ที่ได้ย้ายแหละแต่ว่าถาหมู่เพิ่นเบิ่งก่อน ปุ่นเพิ่นขึ้นไปทางเทิงปุ่นครับปุ่น กลับมาสิหมานบ่หมานจังว่ากันครับ ท่านร่องสามตัวเพิ่นใจใหญ่ไปน้ำหนทางแหละยามเอาคือเบ็ดนี่ครับ อาจารย์สมพรก็สอง อืม ของผมมาตัวเดียวนี่ครับบ่ได้รุ่นเลยครับบ่เข้า นกอาจารย์สมพรเจ้าเพชรวังชัยใส่ไว้ต้นนี่กฐินผ้าเพ่นี่ครับ มีนกมาเวียนอยู่หันครับนี่ เสียงคู่แล้วครับ ของอาจารย์สมพรครับเอารุ่นแต้มสองของอาจารย์สมพรที่เขาบ่เพิ่นไปเบิ่งอีกตัวหนึงอยู่ครับ อ้าวท่านล่องมาแล้วครับ นั่นอาจารย์สมพรก็กำลังย่างมาลำก้นคือกัน อ่ามาเรียบร้อยครับท่านล่องไปยามนกคือเบ็ดนี่อู้ยามเบ็ดคือนกยามนกคือเบ็ด ยังไงคือปกผาย่อมา คันปกผามาแบบนี้มีรุ่นเด้อพี่น้องเด้อ นานแมนอีหลีครับ แต้มสองมาแล้ว ของทีมงานครับท่านล่องแต้มแรก คุณน่ะบื้ยบักงามเลยไล่อยู่นี่กำลังเข้ามานี่นี่ นี่สองโตสามโตพุ่น
เออพอดี
เพชรน้ำโชคอยู่หันบ่
ครับ
เออของยายเขาแล้ว เขาห่วมต้นแล้ว คู่อ้างขึ้นนี่คำหนึ่งแล้ว เอาเดี๋ยวปลดตูของท่านรองก่อนครับเดี๋ยวแต่ผู้ใหญ่น้อยครับบานนี้โอ้สุดยอดเลยครับ พี่น้องย้ายจากไม้นั่นบ่มีหยัง มาใส่ไปกบกว่านี่ครับนี่ ใส่แล้วก็ย่างมานี่ เนี่ยต้นหว้าใหญ่ๆนี่ครับ เดี๋ยวเหียค่ำคู่ค่ำก็เรียกขึ้นแล้วก็คู่เรียกขึ้นแล้วก็คู่ครับ อืม เนี่ยเทนกน้อยบ่หรือนกหยังครับ เอาลุ้นน้ำกันครับผม จานใส่ต้นใดก็มีแต่ตัวเหนียวเหนียวครับ อาจารย์สมพรก็ยินข่าวว่าได้อาจารย์ท่านร่องก็อยู่พุ่นก็ว่าได้มีแต่ผู้มันหมาน ของผมว่าเจ้าเรียกค่ำคู่ค่ำครับ เอามาใส่ไว้ต้นเนี่ยเนี่ยต้นจิกนี่ครับเป็นไม้ที่ซีครับนี่ เนี่ยอยู่รอหนทางนี่ครับ นี่ วันนี้ มันเป็นนกเสียงใหญ่ครับนกเสียงใหญ่ขันอยู่แล้วนี่แหละเป็นนกเสียงใหญ่ริว แล้วจักสิตันบ่ตันครับพี่น้อง หนทางคนก็ขี่รถอยู่นี่ เขาเจ้าไล่งัวพามานี่แหละนี่หนทางนี่ครับ ผมใส่วัดดวงเลยว่ามันหวงอยู่นี่ คู่สู่กันมาโดนโดนครับ กับเจ้าเรียกคำคู่คำ เงียบคำเดียวนี่ครับ เขาเจ้าไล่งัวกายไปผู้ดีได้ยินเสียงคู่บัดสุดท้าย แล้วก็มิดอิงติ่งครับบ่ได้ยินอีกเอ้า นี่ครับต้นนี่ ตัดภาพไปพุ่นเลยเด้อครับอาจารย์ไม่สุดท้ายแล้วล่ะครับ โอ้เรียบร้อยครับอาจารย์นี่นี่นี่ เสร็จเจ้าเรียกคำคู่คำอีหลีครับ วงในเพิ่นนี่เหนียวนึบเด้อครับเจ้าเรียกคำคู่คำนี่ขนกได้เข้าร่วมครับ นี่ เฮ็ดตอดปอดอยู่นะครับ เป็นนกเสียงใหญ่เด้อครับอาจารย์ริวครับ เราบ่รู้ว่าสิตันบ่ตันครับจากฟังอยู่นี่นี่บ่มีกุกครับ เสียงกลางขึ้นพุ่นละว่าผมเอิ้นว่าเสียงใหญ่เนาะ เดี๋ยวลงมาให้เบิ่งครับโอ้ยได้น้ำเพิ่นเนี่ยครับบาทนี้โอ้ยโอ้ยโอ้ยจะมูเพิ่นได้ ไม่สุดท้ายซะแม่ยกหาครับ อ้าวนี่ครับอาจารย์ เป็นนกริ้วเด้อครับนี่ เออเป็นนกริ้วครับ เป็นนกริ้วเสียงกลาง ริ้วเกือบตันพุ่นละว่าอาจารย์อาจารย์สมพรขี่รถมาบอก เออเป็นริ้วหอยครับ แต่ว่าริ้วหลายพี่น้องเสียงกลางขึ้นไปหาไง เอาไฟที่หาครับ ออกหาไฟ ได้สามแต้มครับสำหรับเจ้า เรียกคำคู่คำ เดี๋ยวเรียกคำคู่คำจัดอีกแล้วเด้อ อาจารย์สารเลยอาจารย์อ้วน นะครับคือที่เคาะสนิมไปเรื่อยๆละ ส่งที่ อ่าคืออยู่ออกหาไฟ ได้สามแต้ม นี่แต้มที่สามของเพิ่นครับ มาแล้ว เดี๋ยว เอาไปหารถก่อนครับบานนี่หูงามงามครับ เบิ่งไล่ข้อครับพี่น้อง เสียงใหญ่ๆเสียละผมเอิ้นเสียงใหญ่แล้วนี่ ไล่จะรับปีก พูดนะ โอ้ยงาม พูดนะครับแนนอิงติ้ง จากสิมีเขาล่มก็เขาล่มแต่ว่าเลี้ยงคู่นี่คู่สู่เพิ่นนี่บ่ได้ครับเพิ่นนี่จอมคู่ครับเวลานกเขา เอา หมาน้ำมูแล้วครับ <laughs> หมูเพิ่นได้ยักแต้มเดี๋ยวยังสรุปกันอีกเทีนึง เออ เกือบตายครับไม่ สุดท้ายยกหา <laughs> อาจารย์พี่น้องสิพากันอวยเมื่อครับ สิบเจ็ดนาฬิกาสามนาทีครับ ตอนนี้เอานกลงมาอาจารย์สมพรก็กำลังมาท่านร่องขี่รถมาหอดแล้ว รวมยอดว่าไผสิได้จักแต้มพี่น้อง เออมือนี่ นะ เอาเช็คก่อนครับพี่น้อง ของท่านร่องนี่ สามแต้ม ครับ นี่แต้มสาม นะครับได้สามแต้มเฉลยตัวใดเนี่ย
เชลยเจ้าเพชรตะขอและกาเจ้าเพชรสกล
เพชรสกลจัดสองบ่
แต่สองแต้มครับ
เออเพชรตะขอนี่นกปากขอเด้อครับ
ครับ
เออเป็นนกปากขอสองกุกคู่อัง
ครับ
เออ ไหลสามพุ่นละ แสดงว่าสามแต้มเพชรสกลสองเพชรปากขอ
หนึ่ง
เออหนึ่งสามแต้มป้าดท่านร่องสามแต้มเด้อครับเพิ่นเอามาสามต่อครับนี่ถือว่าได้ตัวละต่อไป เอาอายไงเป็นไง
ได้สองแต้ม
ปะทัว
ไปเลย
คือมีแต่ผู้มันหมานนี่มาทางนี้มันยังไม่ย้อนแสง สองแต้ม เฉลยตัวไหน
ไปเลยเพชรเบิดทั้งสอง
เฉลยเจ้าเพชรบางชัยทั้งสองเลย
แม่น
อ๋อตัวหนึ่งนกฝึก มือนี้บ่ได้
บ่ได้เขาเขาห่วมบ่เหยียบ
ปาดโถ เอาท่านรองสามแต้มยายสมพรสองสองแต้มเป็นหา ผู้ใหญ่น้อยได้ละมุยเด้อแต้มหนึ่ง <laughs> เอาครับพี่น้อง อันนี้ของท่านรองเด้อสามแต้มครับ เอออันนี้ของอ้ายใหญ่ครับ จานสมพรสองแต้ม พ่อใหญ่น้อยรอดแหวครับไม่สุดท้ายได้หนึ่งแต้มเป็นนกเลี้ยวหอยกันแล้วว่าเราได้ยิน เอาร่วม นะครับมื้อนี้มาทางบ้านปลาเป่าใหญ่ครับ อ่าร่วมยอดท่านรองสามอาจารย์สมพรสองพ่อใหญ่น้อยหนึ่ง มันเป็นน้ำท่านรองออกมาสามก็ได้สามเนาะอาจารย์สมพรออกมาสองต่อก็ได้สองพ่อใหญ่น้อยออกมาต่อเดียวบ่มันเลยได้ต่อมันได้เลยตัวเดียว <laughs> เอาหกแต้มครับผมสุดยอดครับมื้อนี้มันมันคลิปหน้าพอกันไหมกับทีมงานอิสานบ้าน ผู้ใหญ่น้อยหวัดดีครับ โอ้สุดยอดเลยเฮามื้อนี้
ไปร้องเพลงงานกองกฐินได้เบิดขึ้นแบบนี้
เออเด้อ <laughs>
นกมาแล้ว
เออเอา
มันตี